ไก่ย่างสถานีรถไฟอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับอ่ะ ไอ้ลองซีมังเด้อพี่น้องมาเนี่ย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟกันทรารมย์นะครับ สถานีรถไฟกันทรารมย์อำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศภายในบริเวณสถานีรถไฟกันนะครับ ข้างๆสถานีรถไฟนะครับก็จะมีร้านขายไก่ย่างกันเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมสถานีรถไฟก่อนเดี๋ยวค่อยมาชิมไก่ย่างกันนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับมี รถเข็นทางขึ้น สำหรับ ผู้พิการด้วยนะครับก็ถือว่าดีนะครับ นี่ครับสถานีรถไฟกันทรารมย์อำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับเดี๋ยวเราไปชม บรรยากาศกันนะครับ ทางด้านโน้นก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ บริเวณนี้นะครับก็เป็นบริเวณที่ ซื้อตั๋วนะครับซื้อตั๋ว รถไฟนะครับนี่ก็เป็นตาราง กำหนดเวลาเดินรถเที่ยวขึ้นไปอุบลราชธานีนะครับก็จะมี อยู่บอกอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่นะครับบริเวณสถานีนะครับก็ สะอาดสะอ้านดีทีเดียวนะครับคุณผู้ชม เดินมาดูทางนี้ตอนนี้ยังไม่มีรถไฟมานะครับ ฮอดแล้วสถานี ฮอดแล้วสถานีกันทรารมย์นะครับยินดีต้อนรับแล้วก็เวลคัมนะครับ นี่นะครับคือสถานีรถไฟ อำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับก็สวยงามนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้รถไฟยังไม่มานะครับ นี่ครับบริเวณสถานีรถไฟ กันทรารมย์อำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องรับส่งสินค้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับ มีห้องน้ำบริการนะครับ เป็นสถานีรถไฟที่สะอาดสะอ้านแล้วก็สวยงามทีเดียวนะครับ สถานีรถไฟอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษเดี๋ยวสีผ้าพี่น้องนะครับ ทีนี้จะพาไปชิมไก่ย่างสถานีรถไฟกันนะครับคุณผู้ชมครับ ร้านนี้นะครับ แม่หน่อยไก่ย่างกันทรารมย์มาตรฐานไก่ย่างโอท็อป กันทรารมย์นะครับ คุณผู้ชมเดี๋ยวจะลองไปชิมร้านนี้นะครับ แม่หน่อยไก่ย่างกันทรารมย์นะครับ ชื่อร้าน
อันนี้สี่อันนี้ห้า
50บ่
ใช่จ้ะ
โอ้แต่กี้ขาย300ก็ขายอยู่เนาะ
แมนค่ะแต่ก่อนไก่กินราคาหมดจ้า
ไม่แล้วเท่าไหร่ก่อนครับนี่ฟังนี่
40ก็มี50ก็มีค่ะแล้วแต่ไซส์ใหญ่
อ๋อ อ๋อแล้วแต่ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กเดี๋ยวจะลองชิมให้คุณผู้ชมดูนะครับ ทีนี้ว่าไก่ย่างสถานีรถไฟอำเภอกันทรารมย์นั้นอร่อยไหมนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมให้คุณผู้ชมดูนะครับ ว่าไก่ย่างสถานีรถไฟอำเภอกันทรารมย์นั้น อร่อยไหมนะครับ คุณผู้ชมครับนี่ครับไม้นี้ 40 บาทเนาะแม่ค้า มี 40 50 นะครับแม่ค้าบอกเดี๋ยวจะลองชิมให้ทุกท่านดูเลยนะครับ ว่าอร่อยไหมนะครับ นี่ไก่ย่างสถานีรถไฟอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับอ่ะ ไอ้ลองซีมังเด้อพี่น้องมาเนี่ย เนื้อนุ่ม หอม
อันนี้เป็น110 บาท
แซ่บครับแม่ค้า
110 บาท ตัวนี้45อันนี้50 บาท
แม่ค้ามีลูกค้าพอดีเลย
ขอบคุณมาก
รสชาติดีตัวอะไรแม่ค้าขายทุกวันป่ะครับเนี่ย
ขายทุกวันเลยจ้าไม่มีวันหยุดจ้า
ไม่มีวันหยุดเลยตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ตั้งแต่ตี 4กว่าเริ่มค่ะมาย่างไก่
ตี 4กว่าถึงกี่โมงครับทีนี้
ถึง5-6 โมงทุ่มนึงก็
ทุ่มหนึ่งก็เก็บร้าน
เรื่อยๆจ้า
อร่อย เจ้านี้นี่ได้มาตรฐานเลยนะครับ ได้โอท็อปเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
แซ่บนะครับคุณผู้ชมครับไก่ย่างสถานีรถไฟกันทรารมย์ ศรีสะเกษเรานะครับ กินข้าวใหญ่ๆพี่น้อง สรุปว่าแซ่บนะครับพี่น้องครับเอาละครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ซี่ให้พี่น้องมื้อแล้วรสชาติดี ว่าไก่ติดคอแล้วพี่น้องเอาขอโตกันเลยครับพี่น้องเด้อบ่มีน้ำกิน คุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ